หน้าต่างซ้ายยิงใช่ไหม
ยังไม่เห็นมันแต่มันเปิดหน้าต่างอยู่เดี๋ยวกูหาก่อน ต้องพีคออกไป มันก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้น แต่ตอนที่กูโดนยิงมันก็กูนิ่งอยู่อะ ตรงไหนวะ ขอพิกัดแป๊บ
พวกมึงไม่คิดจะลงมาสู้เหรอวะไอ้ควย
เฮ้ยนั่นเปล่าวะเจอละ หน้าต่างกลางชุดสีเขียวๆหมวกดำๆเฮ้ยตายไอ้เหี้ยสเปรย์โดนสเปรย์โดน
เหี้ย
เอาดิงัดเข้าหน้าช็อตเนี้ยโคตรโปรบอกเลยสเปรย์ด้วยเหี้ย เอาดิ โอ้นี่กูบอกเลยช็อตคมที่สุดในชีวิต DayZ ได้เหี้ยช็อตนี้ เอาดิ ไอ้เหี้ยยิง snipe ไม่โดน AR ยัด AR เข้าหน้าเลยสัส <laughs> แตกละหนึ่ง
ตายไปละไอ้เหี้ยตัวฆ่าประวิตร
กูว่าไม่ใช่คนนั้นวะไม่รู้ดิ
ไอ้ตัวฆ่าประวิตรนั่นแหละไม่ใช่นี่หรอก
เดี๋ยว กูล้าง mark นะกูล้าง mark นี่มันอยู่หน้าต่างนี้เมื่อกี้ แต่ตอนที่กูยิงคนแรกอะอยู่บนยอดเลย
โหฝนตกโคตรหนัก
ไอ้เหี้ยมันอยู่แล้วเนี่ยบ้านเหี้ยนี่นึกว่าจะไม่มีอะไรไอ้สัตว์ <laughs> หลายศพอยู่นะแถวเนี้ย
อุ้ยกูต้องแดกอาหารแล้วโอ้ยเยี่ยมฝนตกหนักเหลือเกิน
วันนี้2 คิว 3 คิวแล้วนี่ว่า
ไอ้เหี้ยเขียวแม่งไปไหนวะไอ้สัส
รวมไอโซโลด้วย วันนี้ผลประกอบการแบบว่าของจริงอะ
หายหัว เด็กเหี้ยเขียว
กูย้ายที่ละ
สนับสนุนให้ติดตาม OnlyFans เยอะๆครับ แล้วฝนเหี้ยนี่ก็ตกหนักจังวะ
อืม